วันนี้เราอยู่รถ Isuzu Mu-X มีล้อแต่ยังไม่มีทรงนะครับ เจิดครับจัดทรงให้หน่อยครับ เจิดเลือกเป็นตัวนี้ครับ เป็น YSS E-Series พร้อมสปริงโหลด หนึ่งจุดห้า ครบชุดครับ อันนี้ครับเราจะโหลดลงมานะครับนี่เราเราได้ทรงเลยนะครับ YSS E-Series พร้อมสปริง YSS โหลด หนึ่งจุดห้า ตรงรุ่นครับ สวัสดีครับ ผมเจดรับใจครับ วันนี้อยู่ที่AUTOQUIKS รังสิตครับ วันนี้เราอยู่รถ Isuzu Mu-X ครับ อันนี้ครับมีล้อแต่ยังไม่มีทรงนะครับ ก็เลยเข้ามาให้เจิดครับจัดทรงให้หน่อยครับ เจิดเลือกเป็นตัวนี้ครับ เป็น YSS E-Series พร้อมสปริงโหลด หนึ่งจุดห้า ครบชุดครับตัวนี้ครับ เจ้า E-Series ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ monotube นะครับ ตัวนี้เป็นการปรับนุ่มแข็งนะครับ ในการแปรผันมา auto วี วี ซี จากทาง YSS ครับตัวนี้เรียกง่ายว่ามันปรับนุ่มแข็งเองไม่ได้
Okay.
แต่มันปรับ auto ได้นะครับนะนี่ได้ข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ พร้อมกับสปริงโหลดครับจากทาง YSS ครับข้างหน้าข้างหลังนะครับครบชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าใส่ไปแล้วเนี่ยได้ความนุ่มได้ความ firm ท้ายไม่ย้วยไม่เด้งแน่นอนครับตัวนี้นะครับนี่บอกเลยว่าเฟี้ยวๆเลยครับสำหรับชุดโหลดชุดนี้นะครับจากทาง YSS นะครับ E-Series ตัวนี้พร้อมสปริงนะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับผมนะ เดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะหล่อขนาดไหนไปชมกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับโช้ค YSS E-Series ครับ กับรถ Isuzu Mu-X คันนี้นะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นสเปคโหลด หนึ่งจุดห้า นะครับ คันนี้ตอนแรกลูกค้ามา มีแค่ล้อกับยางครับ แล้วก็เบรกตอนนี้ก็คือมาจัดทรงนะครับนะด้วยโช้ค YSS E-Series พร้อมสปริงโหลดนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ครับเราจะโหลดลงมานะครับนี่เราเราได้ทรงเลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับทำที่AUTOQUIKS ครับจะมี mark ทุกจุดนะครับ เห็นไหมโอ้โห mark เต็มไปหมดนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าในเรื่องของการแบบน็อตเนิร์ดจะหลุดอะไรเงี้ยแน่นอนนะครับ เรามีการ protection ไว้อย่างแน่นหนานะครับ นี่เรามาดูข้างหลังกันนะครับทำเลยนะครับ ด้านหลังนี่ได้ทรงนี่โอ้โหเป็นไงอย่างหล่ออะนี่ข้างหลังนะครับ ดูโช้คข้างล่างนี่ดูอ่า YSS E-Series พร้อมสปริง YSS โหลด หนึ่งจุดห้า ตรงรุ่นครับสำหรับเจ้าโช้ค YSS E-Series นะครับนะตัวนี้นะครับพร้อมสปริงโหลดนะครับ ราคาชุดเซ็ตอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับผมนะ ตอนนี้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้สูงสุด สิบ เดือนครับเจิดจะให้ สิบ เดือนไปเลยกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับผมนะ หรือโทรมาคุยกับเจิดได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปดครับผม หรือโทรหาคุณอาครับที่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ครับ บอกเลยว่าได้ความหล่อได้ความแน่นนิ่งกลับไปบ้านอย่างแน่นอนครับ ฝากพี่ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเจิดด้วยครับวันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนชุดเซตแบบไหนชุดโหลดแบบไหน รถอะไรโปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ